สวัสดีอาจารย์ชัยยะและเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอวิจัย เครื่องคัดแยกคุณภาพมังคุดโดยความถ่วงเฉพาะแบบแสงอินฟราเรดนะครับ ความเป็นมาของงานวิจัยนะครับ มังคุดเป็นไม้ผลเมืองร้อนที่มีรสชาติดีนิยมบริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จนได้รับนามว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้เมืองร้อน ซึ่งตลาดมีความต้องการสูงมากทั้งตลาดภายในและ ในการส่งออก ราคาผลผลิตของมังคุด และคุณภาพที่ดี มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เกษตรกรจึงขยายพื้นที่ที่จะปลูกเพิ่มมากขึ้น โดยที่มังคุดเป็นไม้ผลชนิดหนึ่งที่ถูกกำหนดให้เป็นพืชเศรษฐกิจที่ต้องเร่งรัดเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพการผลิตเพื่อส่งออกนะครับ ซึ่ง เมื่อ ผลมังคุดที่กำลังจะเสียเนี่ย มันจะเกิดเป็น เนื้อใสๆและก็มันจะแข็ง เมื่อทานไปก็จะ ขมได้นะครับ ซึ่งจาก ที่ว่าดังกล่าวเนี่ย เป็นอาการเนื้อแก้วของมังคุดเกิดจาก การที่น้ำเข้าไปในผล มากจนทำให้เซลล์แตกสารละลายที่อยู่ใน แวคิโอลได้แก่กรดและน้ำตาลรั่วออกมานอกเซลล์ทำให้ เพคตินซึ่งเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์เปลี่ยนแปลงกลายเป็น เจลเนื้อมังคุด จึงทำให้แข็งขึ้นและมีลักษณะเป็นใสและแข็งนะฮะ ซึ่งจาก ปัญหาดังกล่าวทำให้ ผู้วิจัยได้คิดเทคนิคการแยก ผลมังคุดดีและผลมังคุดที่เป็นเนื้อแก้วออกมาโดย มีสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาคือ เซ็นเซอร์ควบคุมถ่วงจำเพาะด้วยอุปกรณ์ควบคุมแบบอินฟราเรดนะฮะ ระบบควบคุมแบบอินฟราเรดจะใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ 220 โวลต์ AC นะฮะ แล้วก็แปลงเป็นกระแสตรงเพื่อใช้สำหรับ ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะมีวงจรสร้างสัญญาณความถี่ 600 เฮิรตซ์ส่งให้หัวเซ็นเซอร์ IR และแสงจากหัวส่ง นะ จะส่งไปตรงกับกระทบกับแผ่นเกรกาสซึ่งอยู่ภายในชุดสะท้อนสัญญาณและสะท้อนกลับไปที่หัวรับเซ็นเซอร์ IR อีกครั้ง สัญญาณจะถูกกรองด้วยวงจร แบนด์พาสแล้วจึง ทำการขยายและปรับสภาพด้วยวงจร จากนั้นถูกนำเข้าไปที่ ชุดไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อแปลงอนาล็อกให้เป็นดิจิตอล เพื่อวิเคราะห์ประมวล ผล ในการทำค่าวัดไฟฟ้าและเทียบระยะห่างระหว่าง ชุดส่งและชุดรับสัญญาณแสงอินฟราเรด กับชุดสะท้อนสัญญาณนะครับ ซึ่ง ไอ้เจ้าตัวเซ็นเซอร์ จะมีตัวช่วยอยู่ 3 ตัวด้วยกันก็คือวงจรแปลงไฟฟ้า วงจรกำเนิดสัญญาณ และ วงจร รับกรองขยายและปรับสภาพสัญญาณแสงที่สะท้อนจาก ray glass นะครับ และนี่คือ แบบจำลอง ของ เครื่องถ่วง นะครับ ซึ่งหมายเลข1เนี่ย จะเป็นแทงบรรจุสารละลายนะครับ หมายเลข2จะเป็นถังคัดแยก หมายเลข3เนี่ยจะเป็นปั๊มนะครับ หมายเลข4จะเป็น โซลินอยด์วาล์ว หมายเลข5จะเป็น ท่อเข้านะครับ หมายเลข6จะเป็น ชุดถ่วง จำเพาะนะครับ หมายเลข7จะเป็น ชุดวงจรควบคุมนะครับ หมายเลข8จะเป็น Stabilizer นะครับ หมายเลข9จะเป็น ส่วนผลของปกตินะครับ หมายเลข10จะเป็นส่วนผลที่เสียนะครับ หมายเลข11เนี่ยจะเป็น ส่วนที่ คัดแยกออกนะฮะ หมายเลข12จะเป็น แผ่นเอียง หมายเลข13จะเป็น แผ่นตั้งนะฮะ หมายเลข14จะเป็นช่องออก และหมายเลข15จะเป็น ช่องระบายน้ำออกนะครับ นี่คือตัวเครื่องต้นแบบ ของเครื่องควบคุม ความถ่วงเฉพาะนะฮะ ซึ่ง A เนี่ยจะเป็น ตัวคัดแยกผลไม้ผลมังคุด ดีนะฮะ แล้วก็ B จะเป็นผลมังคุดที่เสียนะครับ เท่านี้ดังภาพนะครับ ซึ่ง จากการทดสอบดังกล่าวนะครับ เมื่อนำผลมังคุดที่มาทดสอบนะครับ โดยมังคุดเนื้อปกติ จะมีความถ่วงจำเพาะน้อยกว่ามังคุดเนื้อแก้ว และมีช่วงความถ่วงจำเพาะเท่ากันบางส่วนนะฮะ อยู่ในส่วนที่ทับกันของกราฟ ตรงนี้นะครับ มังคุดเนื้อแก้วเนื้อปกติ จะมีปริมาณเท่ากับ 76% ของมังคุดทั้งหมด โดยทำการแยกโดยใช้น้ำซึ่งมีค่าความถ่วงเฉพาะเท่ากับ 1% เป็นตัวกลางนะฮะ มังคุดที่ถูกแยกด้วยน้ำจะลอยออกไปยังส่วน normal fruit fraction ซึ่งประกอบด้วยมังคุดเนื้อปกติ และเนื้อแก้ว 95 และ 5% ตามลำดับ โดยมังคุดเนื้อปกติที่คัดได้คิดเป็น 94% ของปริมาณเนื้อปกติทั้งหมดนะฮะ ในขณะที่ทำการคัดแยกโดยไม่มีการควบคุมประสิทธิภาพการคัดแยกเฉลี่ย 80% นะครับ ครับกระผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ